วัลในการที่จับกรังปรีเป็นกรังปรียอดเยี่ยมด้วยนะครับ อันนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นนะครับว่า
ทั่วโลกได้เห็นภาพจำในงาน MotoGP วิถีไทยครับ ภายใต้แนวคิด Thailand to the World เชิญทุกท่านรับชม วี ที อาร์ ได้เลยครับ โอ อาร์ Thailand กรังปี สองพัน ยิ่งใจ สานต่อ
สู่บุรีรัมย์เนี่ย ท่านทำเข็มหล่นเนี่ยเราก็รู้ครับนะครับ
นี้นะครับเราได้รับเกียรตินะครับ
ที่เราได้นำมหกรรมกีฬาระดับโลกอย่างแท้จริงมาในสู่ประเทศไทย ใน สาม ปีที่ผ่านมานะครับ เราก็ได้พยายามเต็มที่นะครับในการ
คือเราต้องการให้ทั่วโลกนะครับรู้จักประเทศไทย นำพาความสวยงามส่งต่อไปกว่าสองประเทศ เพื่อให้รู้ประเทศไทยนั้นพร้อมที่ต้อนรับนักท่องเที่ยว นะครับ เพราะ
เหมือนว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ตุลาคมแล้ว ที่ผมพูดประโยคนี้เพราะอะไรครับ บุรีรัมย์เรา
แฟนๆที่มาดูที่ท่านผู้ว่าราชการบุรีรัมย์ได้กล่าวไปแล้วนะครับผมว่าเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่แล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ที่มาร่วมงานวันนี้ครับท่าน นะครับก็
เสียงเลยนะครับแหมท่านผู้การก็มาด้วยวันนี้นะครับ บอกเลยว่าพร้อมเต็มที่แน่นอนสำหรับจังหวัดบุรีรัมย์ในกลางปีที่จะเกิดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า ตุลาคม
เป็นกำลังใจเชียร์ผมมาตลอด ก็สำหรับในปีนี้ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตก็จะมีจันทาสแตนก็ที่แปดก็หลังจากนี้ก็จะเหลืออีกสิบสอง
สาม สอง หนึ่ง เปิดจำหน่ายอย่างเป็นทางการ โอ อาร์ Thailand กลางปี สองพันยี่สิบสาม ครับ การจำหน่ายในเรื่องราวของ บัตร Grandstand ครับ มีที่นั่งเพียงแค่ หนึ่งหมื่น ที่นั่งเท่านั้นปี สองพันยี่สิบสาม โซเอาเรียบร้อยขอเสียงปรบมือและขอแสดงความยินดีกับหนึ่งและในลำดับต่อไปครับเรียนเชิญน้องๆ Pretty Girl จาก โอ อาร์ ได้เพียงอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับ